สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่เกม Genshin Impact ใน part ที่ หก กันแล้วนะคะ จาก part ที่แล้วที่เราได้ทำการเก็บหยดน้ำตาแล้วก็ชำระล้างแล้วก็เอาไปใส่ให้กับพิน พินหรือฮาร์ฟสักอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้เวนติเนี่ยเล่นเล่นเรียกมังกรออกมา แล้วตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่เป็นภูเขาแล้วก็ลมทะเลที่นัดกันไว้แล้ว แล้วยุยก็จะต้องปีนขึ้นไป Let's go มันสูงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆปีนค่ะ ถ้ายิ่งกด spacebar กระโดดขึ้นไปมันจะทำให้เสีย stamina เยอะนะ มันจะปีนขึ้นไปไม่ถึงยอด ไม่จริงนะโอ้ไม่ถึงนิดเดียวเอง
ここは
เออ
ゴールじゃない。
ไม่นะไอริสยูว่ายูหาที่
ついてこれるかな？
ที่ปีนใหม่ มันสูงไปได้ยังไงกัน โอ้ย อีกนิดนึงอีกนิดนึง ตรงนี้มีกล่อง มีมอนเมล่า ไปแหละ
ついてこれるかな？
ถึงสักทีเก็บ เกมฟาร์มเราต้องเก็บให้เกลี้ยง โอ้ยดอกไม้เยอะมาก มีอีกไหม มีอีกโห เราไม่ค่อยได้ขึ้นมาไง แม่งไกล ไม่รู้จะขึ้นมาทำไม ไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บเพียบ คือดูไปมันดอกลิลลี่ไม่ใช่เหรอวะ เหมือนดอกลิลลี่เลยนะ แต่ชื่อมันไม่ใช่ หมดยัง หมดแล้วนะ ไปพบกับมังกรกัน พบหน้ากันอีกครั้ง
よし、揃ったな。
ここ、景色が綺麗だな。
運命の再会というテーマにふさわしいでしょ。
じゃあ、そろそろ準備を始めるよ。
ああ、どんな結果が待ち受けていようと、少なくとも天気は見えてきた。ここ最近、モンドは様々な問題を背負いすぎた。
だが、まさか問題を解決してくれるのが旅人と詩人になるとはな。ああ、騎士団も少しは役に立ったか。
はいはい、みんな少し離れて。この世で最も優れた吟遊詩人が琴をつまびくよ。
ว้าบรรเลงพิณแห่งสวรรค์ มาไหม โอ้
君か。今さら話すことはない。
そうかい。僕の見間違いだったのかな。君の目はこの曲を懐かしんでいるように見えるよ。
本当に話が。
เฮ้ย
おい、銀融野郎。
そいつに騙されるな。哀れな竜よ。
เอ้า
そいつはそなたを捨てた。ほら、今もまたそなたのことを騙しに来た。
バルバトス。
憎み憤るといい、そなたはモンドを敵にしてしまった。もう戻れぬ。
เฮ้ย โดนเสียม
そいつらは君と共に我を殺しに来たのか。
違う。
เฮ้ย มีแท่งสีม่วงๆปักอยู่บนหัว
この竜は真の主に仕えるべきだ。そなたたちはここで自分の無力さを嘆くがいい。
トワリン。
เฮ้ย น้องโดนปั่น โอ้เศร้าเลย เวนติกู
バル、ウェンティ殿。じ。
<laughs> 僕の正体はとっくに分かってるんだろう、ジン。でも、その名前で僕を呼んでくれてありがとう。
天空のライアーはどうなった？まだ弾けそうか？それか、竜の涙でまた直せそうか？
うん。こんな風に壊されたら、もう無理かもしれないね。
その通り。腐食の根源を倒さないと、トワリンが受ける苦しみは減らない。
じゃあ、偵察騎士を招集して追跡を。
その必要はない。
え？
少し前に四風守護の神殿遺跡で、そいつの同類をこの手で切ったことがある。
え、それっていつ？
あの怪物たちを追跡するなら、僕の情報網と手口があれば事足りる。
ディルックの旦那、騎士団が嫌いなのに自分のやり方でモンドを守ってるんだな。
パイモンちゃんの口調が急に愛にあふれ始めた。
とにかく僕の情報を待つといい。奴らに分からせてやる。アビス教団がどれだけ好き放題な連中でも、モンドではやってはならないことがあるとな。
อย่างเท่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
殿下、あなた様のしもべはまた勝利を勝ち取りました。
ร้องได้คำเดียวว่าเฮ้ย
あなた様の国がこの世に再び降臨するとき、我々はその栄光を手に。
เอ้า ทำไมไปอยู่กับไฟ ชิบหายแล้ว เฮ้ย โอ้โห มันร้องได้คำเดียวว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะ พี่ชายกูที่กูตามหามาตั้งแต่ตื่นนอน ไปอยู่กับฝ่ายร้ายเลยเนี่ย ไม่นะ คุณพี่ เฮ้ย มึงจะเฮ้ยอีกนานไหม คุณพี่อ่ะ บ้าจริง ตรงนี้เราสามารถ ตอนนี้ยุยเคลียร์แล้วใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราไปตรงจุดตรงนี้นะคะ มันเป็นจุดที่เราสามารถ เอ่อ ฟาร์ม ฟาร์มแรงผจญภัยได้ แล้วก็จะได้พวกหนังสือ อี เอ็กซ์ พี ด้วย เราไปดูกัน ยุยก็นึกว่าจะต้องสู้กับมังกร ลุงนี้ทำให้จบไปตั้งแต่ part ที่แล้ว อุตส่าห์อยากไว้ เอ้ย เขตอันตราย อันตรายได้ยังไงวะ นี่ไงเจอแล้วข้างล่าง มันจะเป็นจุดให้เราเปิดนะคะ
やっ、ウサギ伯爵出撃。反則だよ。
โอ้โห
ついてこれるかな？
น้ำกับน้ำแข็งมันมาพร้อมกันอย่างนี้ไม่ได
やっ、ウサギ伯爵、ついてこれるかな？
้ ละลายเกาะแล้ว ต้องเอาน้ำแข็งก่อน
おとなしくしやが。
มันจะมาเป็นสองเวฟนะคะ ต้องจัดการเอาตัวน้ำแข็งก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแข็งซะเอง โอ้ยเราเปียกชุ่ม ไปยิง เอมเบอร์จัดการ มันธาตุน้ำนี่หว่า
風邪ひくなよ。
ละลายเกาะ ละลายเกาะ เอาทำให้ฝนตกตัวเองก็อย่างนี้สิ โดนตัวเองไป ได้กิ่งไม้แห่งสัจธรรม แล้วเราก็จะได้ดอกไม้มานะคะ เราจะใช้ เอ่อ อาเรนอน อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ เปิด นี่เราจะใช้อันนี้เปิดนะคะ ซึ่งอันนี้มันจะ รี พอเราใช้หมดแล้วเนี่ย พอเวลาผ่านไปมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ฉะนั้นวันหนึ่งก็ เปิดให้ครบ ถ้าจะไปนอนอะไรแบบเนี้ย ก็จะดีกว่า มันจะมีสองสีให้เล่นนะคะ ดูให้ มันจะมีสีฟ้า อันนี้เราจะได้ พวกหนังสือแล้วก็ใบบวก อี เอ็กซ์ พี นะคะ ส่วน สีทองนี่เราก็จะได้แรงผจญภัยหนึ่งร้อยเหมือนกันกับ สีฟ้า แต่สีทองเนี่ยจะไม่ได้ใบบวก อี เอ็กซ์ พี นะคะ จะเป็น เงิน เป็นมอร่า สกุลเงินของโลกใบนี้ แล้วก็จะเป็นสองเว็บเช่นเดียวกัน ตอนนี้เรายังเหลืออยู่ เหลืออยู่หกสิบ ฉะนั้นเราไปเก็บเพิ่ม เฮ้ย ข้างบนมีดาว รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันจะเป็น quest ปราบปรามนะ ถ้า quest ปราบปรามก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ กดนำทางไป มันก็จะอยู่ตาม map ต่างๆ ตรงนี้ก็มีตรงที่เราอยู่ นี่ไงตัวเนี้ย
うさぎ伯爵出撃。はっ、雨のような矢を。
ละลายไป
試合をしよう。はっ。
ใช้ธาตุลมกระจายไฟ
はあ、ちょ、ふっ、や、はっ。
นี่ก็จะได้ของไว้สำหรับอัพตัวละครตอนนี้รู้สึกว่าเลเวลยูจะอัพไปที่ สี่สิบ ได้แล้วนะคะ เราก็เข้าไปดูตัวละครกัน นี่เรากดเลื่อนขั้น เราก็สิ่งที่เราต้องใช้กด นี่พอเลื่อนขั้นปุ๊บ เลเวลเราก็จะทับ สี่สิบ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเพิ่มเลเวลไปถึงเลเวล สี่สิบ ได้นะคะ ก็กดกดกดเพิ่มไป ส่วนพวกหนังสือ เอ็กซ์ พี ก็อย่างที่ยุ้ยบอกนะ ไปฟาร์มกันซะ คือจัดการพวก monster ใน map เนี่ย ได้ไม่เท่าไหร่ เลื่อนขั้นให้เอมเบอร์ เอ้า เราไม่มีหิน หินพวกนี้สามารถซื้อได้ที่ร้าน เดี๋ยวยุ้ยพาไป ต่อการค้นพบอ่ะ
ちょ、
นี่ซื้อได้กับอีเจนี่นะคะ เจ๊นี่ค่ะ หินเลื่อนขั้นเราก็จะใช้เหรียญ เหรียญไอ้พวกนี้ซื้อ ส่วนเหรียญพวกนั้นเราก็ได้จากกล่องนะคะ เราเปิดกล่องเราก็มันก็จะสุ่มออกมาได้ เรามาเลื่อนขั้นให้เอมเบอร์กันดีกว่า เลย
おお
เอมเบอร์นี่มันต้องมีติดตี้ไว้นะ เราไปดูจนภัยหน่อย
星と深淵を目指せ。
เกี่ยวกับคำขอใหม่ อ๋อ เป็น quest เปิดแผนที่ไปยังเมืองอีกเมืองหนึ่งค่ะ กดดู map สิ จะเป็นเมืองนี้ ใช่ไหม ผจญภัย rank สิบแปด โอ้โห ยุยต้องเพิ่ม rank อีกแล้ว quest หน้าก็จะเป็น อ๋อ quest ของเอมเบอร์ค่ะ ล่อนเวหา แล้วก็
星と深淵を目指せ。
มีอะไรอีกไหมในนี้ ออกสำรวจ ตอนนี้ยุยให้น้องคนนี้ออกสำรวจอยู่นะคะ ออกสำรวจมาก็จะได้เป็นหิน อันนี้ก็จะเป็นอาหารแล้วก็เพิ่มเป็นชั่วโมงไป แต่อาหารยุยว่าแม่งไม่จำเป็นอะ อันนี้เลือกชั่วโมงเป็นยี่สิบชั่วโมงก็จะได้ ยุยว่าเลือกหินดีกว่า อันนี้ออกสำรวจก็จะลดเวลาที่ใช้ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดีนะ ให้น้องออกไปจากสิบ ยี่สิบชั่วโมงก็เหลือ สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ จะเรียกกลับมาก็ได้นะ แต่ถ้ามีอยู่ในปาร์ตี้ก็จะไม่สามารถ
好きなものを選ぶといい。
ส่งออกไปได้แร่ยุยมีน้อยไม่ค่อยได้เก็บแร่เลย ส่วนดาบพวกนี้ drop จากบอสนะคะ ลองเปิดดันดูหน่อยไหมล่ะ นี่น่าจะลงได้ เอาลงไปแล้วเหรอ เอมเบอร์อยู่ปะ ลองลงดันกัน อันนี้ต้องใช้ rank ผจญภัย rank สิบห้านะคะ ถ้าที่แนะนำคือไฟกับสายฟ้า เรามีสายฟ้า โอ้โห ลูเซอร์ ที่สุ่มได้จาก part ที่แล้วเวลสี่เองอะไม่เป็นไร let's go เลย เราอาหารเราเยอะ เราอัดได้ ยังไม่เคยลงด้วยสิ ดันนี้เวทเล่นจบซะเร็วเลย เปียกชุ่ม
風邪ひくなよ。
มอนเวลยี่สิบห้าฮะ แข็งเอาเรื่อง ฟรีซ
風と共に去れ。
บินไปเลย บินไปพร้อมกับน้ำ
こいつはどうだ？
เฮ้ย ไม่ตกไปวะ โอเค ไป เปิด เอ้า เราสามารถเลือกประตูได้สามบานเหรอ งั้นเดี๋ยวยุยไปฝั่งนี้รัวๆไปแล้วกัน มันอยู่อันแรกไง เปิดง่ายดี น้ำแข็ง
ついてピュン頼んだわよ。
อยากได้ตัวทวนมากเลยอ่ะ แต่เปิดไม่ได้อ่ะ
はっ、雨のような。いや、ついてこれるかな。ほっはっ、やんよしよ。
มันจะแช่แข็งเกาะตัวเองแล้ว
はっ、ピュン頼んだわよ。
เฮ้ย มีกล่องข้างบน เอ้า ปีนไม่ได้ เอาได้อยู่ มันเกาะไม่ได้อะทุกคน มันไม่ปีนให้ยุยอะ โหล ไอ้บ้า จะเอาของไม่เอาก็ได้ คือต้องมีตัวเวนติใช่ไหม ถึงจะบินขึ้นไปได้อะ มันโชคร้าย มีน้ำอยู่ตรงกลาง โอ้ย เดี๋ยวเอาเอมเบอร์สลายโล่ไปก่อนนะ
頼んだわ。ついてこれるかな。
เดี๋ยวพอน้ำมาเราจะอัดน้ำแข็งฟรีซมัน ปึ้ม ไม่โลไม่โลไม่ แตก กูโดนฟีดก่อน
こいつはどうだ？
ฟีด โห เกือบตายกันทุกตัวเลยว่ะ เอาขยะตายเหรอเนี่ย พยาเวลเท่าไหร่วะทำไมตาย
頼んだわよ。ついてこれるかな？
น่าสงสารเขานะคะ อ้าว เรียบร้อย
はあ。はあ。
ไปเลย ทอร์นาโดไฟ เดี่ยง ตรงนี้ใช้ เอมเบอร์ ระเบิด
うさぎ伯爵、出撃！
เฮ้ย ได้สูตรอาหารใหม่ เฮ้ย ได้กุญแจมาด้วย เดี๋ยวเราไปเปิดประตู ไปเปิดห้องแห่งความลับกัน เอานี่จบดันแล้วเหรอ ทำไมมียังเหลือประตูอีกประตูนึงเลยนะ ไม่มีบอสหรอวะ อย่าบอกนะบอสมีแค่นี้อะ ไป นี่ต้องใช้แรงผจญภัยแรงสิบห้า ทำไมมันช่างง่ายได้ ไม่เข้าใจเลย น่องไก่ ประตูที่เราจะไปเปิดมันเป็นประตูยังไงนะ มันอยู่ตรงไหน ในแมปมีไหม ไม่รู้ว่าในแมปมีไหม สงสัยต้องหาเอง ไปตรงนี้แล้วกัน อันนั้นน่าจะเป็นดันเจียน นี่ไง เจอแล้ว มันคืออะไร อ๋อ มันเป็นกล่องสมบัติอยู่ข้างใน เอามีสองดอกเลย ก็จะได้มาจากดันเจียนอันแรก อือ ขอหน่อยครับ มีของม่วง โห ก็เป็นแค่หนังสือม่วง ไม่เห็นจะดีเด่อะไรเลย
試合をしよう。
นี่ของสักสี่ดาวห้าดาว หวังสูงเลยนะห้าดาวเลยเหรอ
うさぎ伯爵、出撃。
ธาตุหินนี่ต้องใช้ ต้องใช้น้อง น้องเป็นดาบใหญ่ ลายเกาะมัน
はっ。
ดอกไฟ อืม
うさぎ伯爵出撃。
อย่ามาดับไฟฉัน พยายามจะดับไฟที่โล่เหรอ ไม่มีทาง
風神。雨のような矢を。
ก็
試合をしよう。
ฟาร์มของค่ะ เป็นการฟาร์ม โอเค ไว้สำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาผู้ชมไปก่อนนะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย ฝากคอมเมนต์กันไปด้วยนะ แล้วไปเจอกันใหม่ใน part ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ